รวมทุกความอุ่นใจไว้ที่เดียว เอ ไอ เอส
สวัสดีครับ อู spin nine ครับ คลิปนี้เนี่ยเรามาทำความรู้จักกับประเภทรถยนต์อีกหนึ่งแบบนะครับที่จะเข้ามาทำตลาดอย่างเป็นทางการในประเทศไทยนะครับที่บอกว่าเป็นประเภทรถยนต์เนี่ยคือประเภทของพลังงานขับเคลื่อนของเขานะครับเรารู้จักรถยนต์ที่ใช้เครื่องยนต์สันดาปเนาะก็คือรถยนต์ที่เติมน้ำมันมีเครื่องยนต์เพียงอย่างเดียวเลยไม่มีแบตเตอรี่ไฟฟ้าไม่มีระบบไฮบริดนะครับพวกนี้ใช้กันมาอย่างยาวนานแล้วใช่ไหมครับเรารู้จักรถยนต์ไฮบริดที่เสียบปลั๊กไม่ได้ส่วนมากเราก็รู้จักจากค่ายโตโยต้านะครับโตโยต้าไฮบริดต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็น Prius Camry นะครับ Corolla Cross นะครับหรือว่า อี เอช อี วี ของทาง Honda ก็ตามนะครับเป็นไฮบริดที่มาช่วยประหยัดน้ำมันนะครับแต่ว่าไม่สามารถที่จะเสียบปลั๊กชาร์จไฟให้กับเขาได้นะครับเรารู้จักกับ Plug-in Hybrid นะครับที่ส่วนมากจะเป็นค่ายยุโรปนะครับ บี เอ็ม ดับเบิลยู Mercedes-Benz Volvo ต่างๆนะครับก็คือมีทั้งเครื่องยนต์สันดาปมีทั้งมอเตอร์ไฟฟ้าและแบตเตอรี่ไฟฟ้าเนี่ยสามารถที่จะเสียบปลั๊กชาร์จได้ด้วยนะครับส่วนมากชาร์จ เอ ซี บางค่ายใหม่ๆหน่อยชาร์จได้ทั้ง เอ ซี แล้วก็ ดี ซี ระยะทำการวิ่งด้วยไฟฟ้าล้วนไกลมากขึ้นเรื่อยๆนะครับบางรุ่นเนี่ยไปถึงระดับหนึ่งร้อยกิโลเมตรแล้วใช่ไหมครับและแน่นอนเรารู้จักรถ BEV นะครับหรือว่าเราเรียกสั้นๆว่าเป็นรถ EV พลังงานไฟฟ้า หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับไม่ต้องเติมน้ำมันเลยวิ่งกันด้วยไฟฟ้าล้วนๆไม่มีท่อไอเสียไม่มีมลพิษสู่อากาศนะครับแต่ว่าเติมน้ำมันไม่ได้นะต้องเสียบชาร์จอย่างเดียวนะครับที่บ้านก็ต้องติดตั้งเครื่องชาร์จกันไปหรือว่าต้องมาเรียนรู้วิธีการชาร์จตามสถานีชาร์จสาธารณะนะครับซึ่งเราก็มีทำคลิปแยกต่างหากกันไว้แล้วนะครับว่าใช้รถ EV ชาร์จอย่างไรนะครับชาร์จที่ไหนใช้แอปไหนในการชาร์จบ้างนะครับเรารู้จักประเภทของรถยนต์หลักๆในตลาดตอนนี้ที่เราไปซื้อกันเนี่ยมีรถประมาณนี้อยู่นะครับแต่ว่าในปีนี้ครับตลาดประเทศไทยเนี่ยจะมีรถยนต์ที่ใช้พลังงานเพิ่มเติมอีกหนึ่งประเภทเพิ่มเติมขึ้นมานะครับก็คือรถยนต์ประเภท REEV นะครับหรือว่า Range Extended Electric Vehicle นะครับมันคืออะไรเดี๋ยวผมเล่าให้ฟังในคลิปนี้ครับ ก่อนที่จะไปถึงนะครับว่า REEV คืออะไรนี้เนี่ยต้องเล่าให้ฟังอย่างนี้ก่อนว่ารถยนต์แต่ละประเภทที่ผมเล่าให้ฟังกันไปนี้เนี่ยไม่ได้บอกเลยนะครับว่าประเภทไหนดีกว่าประเภทไหนนะครับเพียงแต่ว่าเขาทำออกมาให้ทุกคนเนี่ยได้มีตัวเลือกนะครับที่เหมาะสมกับตัวเองครับรถยนต์ EV รถยนต์ไฟฟ้า หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เนี่ยอาจจะดีกว่าสำหรับคุณก็ได้แต่ไม่ได้ดีกว่าสำหรับคนที่ต้องเดินทางไกลข้ามจังหวัดหรือว่าเดินทางระยะไกลๆทุกๆวันนะครับคือมันมีข้อจำกัดในการใช้งานแต่ละประเภทอยู่นะครับดังนั้นมันเลยมีตัวเลือกของรถยนต์พลังงานใหม่นี้เนี่ยเพิ่มเติมเข้ามาในตลาดอยู่เรื่อยๆนั่นเองนะครับและหนึ่งประเภทนั้นก็คือประเภท REEV หรือว่า Range Extended Electric Vehicle นั่นเองครับที่มาที่ไปของ REEV เนี่ยมันก็มาจากแนวคิดที่ว่าเราอยากได้รถยนต์ที่เป็นรถ EV เนี่ยแหละนะครับคือขับเคลื่อนด้วยพลังงานไฟฟ้า รถที่ขับเคลื่อนด้วยพลังงานไฟฟ้าที่ใช้มอเตอร์ไฟฟ้าที่ใช้แบตเตอรี่ไฟฟ้าขนาดใหญ่นี้เนี่ยมันมีข้อดีหลายอย่างอยู่เหมือนกันนะครับถ้าเกิดใครมีโอกาสได้ลองรถ EV แล้วเนี่ยก็จะรู้ว่าอัตราเร่งของมันเนี่ยโอ้โหทันใจมากๆนะครับกดคันเร่งปุ๊บมาทันทีนะครับ instant torque หรือว่าแรงบิดเนี่ยมาตั้งแต่ศูนย์เลยนะมาตั้งแต่รถหยุดนิ่งเลยนะครับแตะคันเร่งปุ๊บนี่โหแรงบิดมาจะรู้สึกว่ารถคันนี้เนี่ยออกตัวได้แรงได้เร็วนะครับมีอัตราการใช้พลังงานหรือว่าค่าใช้จ่ายทางด้านพลังงานที่ต่ำนะครับเพราะว่าการชาร์จไฟนี้เนี่ยก็มีค่าใช้จ่ายถูกกว่าการเติมน้ำมันนะครับแต่อย่างที่บอกแหละครับว่าข้อจำกัดของรถ EV อ่ะมันก็คือถ้าเราต้องเดินทางไกลระหว่างจังหวัดนี้เนี่ยต้องวางแผนนิดนึงเหมือนกันเนาะก็คือเราต้องดูว่าเอ๊ะแบตเตอรี่น่าจะไปใกล้หมดที่ไหนต้องไปชาร์จที่ไหนนะครับหรือว่าเราเดินทางช่วงเทศกาลนะครับก็อาจจะต้องไปเจอคิวรอชาร์จการชาร์จรถคันหนึ่งก็ สามสิบ นาที สี่สิบ นาทีใช่ไหมครับแล้วแต่สเปครถแล้วแต่ว่าเราไปเจอคันที่ชาร์จก่อนเรานี้เนี่ยเป็นรถรุ่นไหนประเภทไหนนะครับไม่สามารถที่จะคุมเวลาได้ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ว่าเราจะไปถึงที่หมายเนี่ยตามแผนที่ที่แจ้งเราไหมกด Google Map ดูนำทางดูนี้เนี่ยยังไม่ได้บวกเวลาที่เผื่อในการชาร์จไฟเข้าไปนะครับรถยนต์ประเภทใหม่ที่เรียกว่า REEV นี้เนี่ยมันสามารถขับเคลื่อนได้ด้วยพลังงานไฟฟ้า หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับแต่เมื่อแบตเตอรี่ใกล้หมดอ่ะไม่จำเป็นต้องเสียบชาร์จเพียงอย่างเดียวถ้าเราเสียบชาร์จก็เสียบชาร์จได้นะครับมีช่องให้เสียบชาร์จทั้ง เอ ซี ทั้ง ดี ซี นี่แหละแต่ถ้าเกิดไม่สะดวกที่จะเสียบชาร์จไม่อยากรอเสียบชาร์จสามารถเติมน้ำมันได้เพราะว่าตัวมันเองอ่ะมีเครื่องยนต์เล็กๆตัวหนึ่งนะครับเอาไว้ทำหน้าที่ปั่นไฟอย่างเดียวนะครับที่ผมพูดว่าปั่นไฟนี้เนี่ยมันคือเครื่องปั่นไฟเลยครับทำหน้าที่เป็น generator เลยนะครับเป็นเครื่องยนต์เบนซินเนี่ยแหละที่มาเกาะอยู่บนรถ EV อีกทีหนึ่งนะครับแต่เครื่องยนต์นี้เนี่ยไม่ได้ทำหน้าที่ในการหมุนล้อเลยนะครับทำหน้าที่ในการที่จะปั่นไฟให้กับแบตเตอรี่ของตัวรถนะครับมีถังน้ำมันของตัวเองนะครับมีเครื่องยนต์ที่แน่นอนว่าเป็นเครื่องยนต์สันดาปก็มีท่อไอเสียนะครับในการที่จะปั่นไฟเพื่อที่จะป้อนเข้าสู่แบตเตอรี่ของรถ EV นะครับดังนั้นการขับเคลื่อนทั้งหมดทุกครั้งที่เรากดคันเร่งนี้เนี่ยมันคือการขับเคลื่อนด้วยมอเตอร์ไฟฟ้านะครับแต่เมื่อพลังงานใกล้หมดนี้เนี่ยเรามีทางเลือกครับว่าเราจะไปเสียบชาร์จก็ได้ตามสถานีชาร์จสาธารณะถ้าคุณสะดวกถ้าคุณอยากรอนะครับหรือถ้าเกิดไม่สะดวกไม่อยากรอนี้เนี่ยเติมน้ำมันอยู่ในถังนี้เนี่ยสามารถที่จะไปต่อได้เลยเพราะว่าเครื่องยนต์ที่เกาะอยู่เนี่ยก็จะทำงานติดขึ้นมาตอนที่แบตเตอรี่ใกล้หมดนะครับปั่นไฟให้กับรถคันหนึ่งนะครับรถยนต์ประเภท REEV นี้เนี่ยได้รับความนิยมอย่างมากในหลายประเทศเช่นเดียวกันนะครับโดยเฉพาะในประเทศจีนเพราะว่าน้ำมันหนึ่งถังที่เราเติมเข้าไปสำหรับเครื่องปั่นไฟตัวนี้กับแบตเตอรี่เต็มหนึ่งชาร์จนี้เนี่ยโดยส่วนมากแล้วเนี่ยจะมีระยะทำการรวมนะครับมากกว่า หนึ่งพัน กิโลเมตรนั่นก็คือแทบจะไม่ต้องแวะปั๊มน้ำมันแทบจะไม่ต้องแวะสถานีชาร์จเลยไปถึงที่หมายที่เราต้องการได้ในวันนั้นๆอย่างแน่นอนนะครับนี่เป็นรถยนต์อีกหนึ่งประเภทครับที่เข้ามาเติมเต็มความต้องการของผู้คนนะครับที่อาจจะมีความต้องการที่แตกต่างกันออกไปซึ่งปีนี้จะมีรถยนต์ประเภท REEV เนี่ยเข้ามาทำตลาดอย่างเป็นทางการในประเทศไทยที่จะเปิดตัวเร็วๆนี้ด้วยครับฟังดูก็ดูเป็นตัวเลือกที่ดีนะครับข้อจำกัดของ REEV คืออะไรนะครับก็ต้องเล่าให้ฟังเช่นเดียวกันครับว่าเมื่อเราเห็นว่ารถคันหนึ่งมีทั้ง ระบบของมอเตอร์ไฟฟ้าแบตเตอรี่ไฟฟ้าขนาดใหญ่ที่เหมือนจะเป็นรถ EV แต่ก็มีเครื่องยนต์เหมือนกันนะ มีเครื่องยนต์สันดาป มีท่อไอเสีย มีถังน้ำมันอยู่ดีนะครับ ก็เท่ากับว่าเจ้าของรถอ่ะก็ต้องดูแลรักษา maintenance ทั้งสองระบบใช่ไหมฮะ ทั้งระบบของมอเตอร์ไฟฟ้าที่ต้องขับเคลื่อน และก็ทั้งระบบของเครื่องยนต์สันดาปนะครับ หลายคนก็จะรู้สึกว่า ก็แทบจะไม่ต่างจากรถ Plug-in Hybrid ที่อยู่ในตลาดเหมือนกันเนาะที่ต้องดูแล maintenance ทั้งสองระบบนะครับรวมถึงในช่วงเวลาหนึ่งที่เครื่องยนต์ติดขึ้นเพื่อใช้ในการปั่นไฟ ซึ่งโดย default ของรถ REEV โดยทั่วไปในตลาดนี้เนี่ยเขาจะเลือกที่จะใช้พลังงานจากแบตเตอรี่ไฟฟ้าก่อน นั่นหมายความว่ายกตัวอย่างนะครับ สมมุติว่าผมมีรถ REEV อยู่ที่บ้าน และพรุ่งนี้ผมต้องใช้ในการเดินทางไกลต่างจังหวัดนะครับ สมมุติว่าจากกรุงเทพไปเชียงใหม่เลยก็แล้วกันนะครับ เจ็ดร้อย กิโลเมตรนะครับ ผมเตรียมรถในวันนี้ครับ เติมน้ำมันเต็มถังเอาไว้นะครับ แล้วก็ชาร์จไฟเต็ม หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เอาไว้นะครับ ตามสเปคเคลมว่ารถคันนี้สามารถวิ่งได้ไกลถึง หนึ่งพัน กิโลเมตรใช่ไหมครับ แต่เมื่อเราเดินทางจริงในวันรุ่งขึ้นนะครับ ตัวรถเลือกใช้พลังงานจากแบตเตอรี่ไฟฟ้าก่อนที่เราชาร์จไว้เต็มร้อยนะครับ เมื่อเราใช้ไฟในแบตเตอรี่เนี่ยไปจนเกือบจะหมดละ นั่นก็คือเริ่มต่ำกว่า ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ละ เครื่องยนต์สันดาปค่อยจะติดขึ้นทำการปั่นไฟนะครับ ป้อนให้กับแบตเตอรี่นะครับ เข้ามาช่วยตรงนี้นะครับ แล้วมันก็จะถูกใช้น้ำมันเชื้อเพลิง สันดาปตัวนี้เนี่ยใช้ไปเรื่อยๆนะครับ เพื่อที่จะเลี้ยงพลังงานของตัวรถนี้เนี่ยให้ไปถึงจุดหมายได้นะครับ ซึ่งในภาพรวมเนี่ยแปลว่าผมอะสามารถเดินทางจากกรุงเทพจากบ้านผมเนี่ยถึงเชียงใหม่ได้โดยที่ไม่ต้องแวะชาร์จไฟเลย แล้วก็ไม่ต้องแวะเติมน้ำมันเลยด้วยใช่ไหมครับ แต่ถ้าเกิดระหว่างทางครับ ผมขับไปถึงสักนครสวรรค์อยากที่จะเอ่อแวะพักผ่อนหน่อยนะครับ แวะเข้าห้องน้ำหน่อยนะครับ สถานีชาร์จว่างนะครับ เราสามารถที่จะเอารถคันนี้เนี่ยชาร์จไฟเหมือนรถ EV ปกติได้เลยด้วยนะครับ ก็จะยืดระยะเวลากว่าที่เครื่องยนต์จะติดขึ้นเนี่ยออกไปอีกนะครับ ยืดระยะเวลากว่าที่เราจะใช้น้ำมันเชื้อเพลิงเนี่ยให้ยาวออกไปได้อีกนะครับ ไลฟ์สไตล์ของคนใช้รถ REEV เนี่ยก็เลยค่อนข้างยืดหยุ่นนิดนึง แล้วก็ไม่ต้องกังวล คือต่อให้ระหว่างทางสถานีชาร์จไม่ว่าง ก็ไม่เป็นไร ก็จะต้องยอมหน่อยว่าช่วงปลายๆทางของเรานี้เนี่ยเครื่องยนต์จะติดขึ้นมาหน่อย เพิ่มความอุ่นใจให้กับเรามากขึ้นนะครับ เพิ่มตัวเลือกกับเราว่าอยากชาร์จไฟก็ชาร์จได้ อยากเติมน้ำมันก็เติมได้นะครับ แต่เห็นไหมครับว่าเรายังคงต้อง maintenance ทั้งสองระบบอยู่ดี คือรถ REEV อ่ะก็มีทั้งมอเตอร์ไฟฟ้า แบตเตอรี่ไฟฟ้า แล้วก็เครื่องยนต์สันดาปนะครับ มีน้ำมันเครื่องต้องเปลี่ยน มีกรองน้ำมันเครื่องต้องเปลี่ยนอยู่ดีใช่ไหมครับ มีท่อไอเสียอยู่ดีนะครับ มีชิ้นส่วนหลายอย่างจากรถยนต์ที่เป็นเครื่องยนต์สันดาปอยู่ในรถคันนี้เช่นเดียวกันนะครับ แต่ข้อมูลณปัจจุบันของรถ REEV ในเจเนอเรชันนี้นะครับที่ออกมาจำหน่ายกันนี้เนี่ยเครื่องยนต์สันดาปที่มาทำหน้าที่ปั่นไฟในรถ REEV เนี่ยมันไม่ใช่เครื่องยนต์เดียวกันเป๊ะๆกับเครื่องยนต์ที่อยู่ในรถสันดาปหรือรถ Plug-in Hybrid ครับ นี่คือเครื่องยนต์ที่ถูกออกแบบมาสำหรับปั่นไฟโดยเฉพาะนะครับ ไม่ใช่เครื่องยนต์ที่ออกแบบมาสำหรับการขับเคลื่อนนะครับ พอมันเป็นเครื่องยนต์ที่ออกแบบมาสำหรับปั่นไฟอ่ะแม้ว่าขนาดของเครื่องยนต์จะเป็นเครื่องยนต์สมมุติว่าเป็นเครื่อง หนึ่งจุดห้า ลิตร เครื่อง หนึ่งพันห้าร้อย ซีซีเนี่ยแหละ แต่ว่ามันออกแบบมาในการปั่นไฟ ใช้รอบเครื่องคงที่นะครับซึ่งอาจจะอยู่ที่ประมาณ สองพัน ถึง สามพัน รอบต่อนาทีนี่แหละจะไม่มีโอกาสที่เครื่องนี้เนี่ยจะไปทำงานระดับ สี่ถึงห้าพัน รอบหรือ หกพัน รอบเหมือนกับรถเครื่องยนต์สันดาปไม่ได้มีเกียร์มาสวมนะครับไม่ได้มีจังหวะในการเปลี่ยนรอบเครื่องที่เหวี่ยงไปมาแบบนั้นนะครับทำให้มันมีเสียงรบกวนต่ำนะครับมีแรงสั่นสะเทือนต่ำนะครับรวมถึงเกรดของน้ำมันเครื่องที่ใช้นี้เนี่ยโดยส่วนมากแล้วก็จะเป็นน้ำมันเครื่องที่มีความหนืดน้อยมากๆด้วยนะครับรักษาให้เครื่องยนต์เนี่ยมีความทนทานกว่าเครื่องยนต์ไซส์เดียวกันที่อยู่ในรถยนต์สันดาปหรือว่าที่อยู่ในรถ Plug-in Hybrid นะครับก็เลยเป็นหนึ่งจุดที่อาจจะต้องมาดูเพิ่มเติมกันด้วยนะครับว่าแม้ว่าเราจะต้องดูแลทั้งสองระบบแต่นี่คือเครื่องยนต์ที่ทนทานกว่าเครื่องยนต์สันดาปปกติทั่วๆไปซึ่งพอสเปครถออกมาขายกันจริงๆนี้เนี่ยเราอาจจะต้องมากางดูนิดนึงว่ารอบการ maintenance ของเครื่องยนต์ตัวเนี้ยที่มาเกาะอยู่บนรถ REEV นี้เนี่ยมันมีรอบในการ maintenance ยังไงบ้างนะครับแต่ทางทฤษฎีแล้วนี่เป็นเครื่องยนต์ที่มีความทนทานมากกว่ารถยนต์ปกติทั่วๆไปครับอีกหนึ่งข้อจำกัดของรถ REEV เนี่ยก็คือเราจะเสียพื้นที่บางส่วนไปนะครับเมื่อเปรียบเทียบว่าสมมติเป็นรถโมเดลเดียวกันเป๊ะๆเลยคันหนึ่งนี้เนี่ยเป็นไฟฟ้า หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ คันหนึ่งเป็น REEV เนาะคือมันคือรถไฟฟ้า หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นั่นแหละที่เสียพื้นที่ไปให้กับเครื่องยนต์สันดาปกับพื้นที่ถังน้ำมันเพิ่มเติมไปนะครับดังนั้นพื้นที่เก็บของบางส่วนนี้เนี่ยก็อาจจะน้อยกว่ารถโมเดลเดียวกันที่เป็นรถ EV นะครับอย่างไรก็ตามนี่เป็นรถอีกหนึ่งประเภทนะครับที่เข้ามาเติมเต็มในตลาดอย่างที่ผมบอกว่าตอนแรกพอมีทั้งเครื่องยนต์สันดาปมีทั้งเอ่อไฮบริดที่เสียบปลั๊กไม่ได้มีทั้ง plug-in hybrid แล้วมีทั้งรถไฟฟ้า หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วนะครับหลังจากนี้ไปก็จะมี REEV เพิ่มเข้ามาอีกหนึ่งประเภทนะครับให้เราได้เลือกใช้กันนะครับผมคิดว่าไม่ได้บอกหรอกว่า REEV เนี่ยดีกว่ารถ EV นะหรือว่าดีกว่ารถไฮบริดนะหรือว่าดีกว่ารถสันดาปนะแต่ว่าถ้าเกิดไลฟ์สไตล์ใครที่ฟังแล้วรู้สึกว่าเหมาะกับตัวเองโดยเฉพาะคนที่ก่อนหน้าเนี่ยรู้สึกว่ายังไม่ได้พร้อมที่จะมา EV อ่ะเพราะว่ายังไม่อยากจะรับมือกับการที่จะต้องหาสถานีชาร์จทางไกลฉุกเฉินฉุกเฉินอยากไปไกลๆเลยแล้วก็ไม่อยากที่จะจอดแวะชาร์จยี่สิบนาทีสามสิบนาทีนี้เนี่ยคันนี้ตอบโจทย์ได้แน่นะครับอันนี้เป็นอีกหนึ่งตัวเลือกที่เข้ามาเติมเต็มในตลาดให้กับเราได้นั่นเองนะครับนั่นหมายความว่าเราสามารถใช้รถคันนี้เนี่ยให้กลายเป็นรถ EV ปกติเลยก็ได้นะครับโดยที่เครื่องยนต์สันดาปแทบจะไม่ติดขึ้นเลยก็ได้ก็คือมันก็มี range ในการใช้ EV อยู่นะครับใครสะดวกชาร์จไฟที่บ้านเต็มตลอดเวลาแล้ววันหนึ่งใช้ไม่ถึง range พลังงานไฟฟ้าของเขาอยู่แล้วเนี่ยเครื่องยนต์สันดาปมันก็ไม่ได้ติดเลยไม่ได้ใช้น้ำมันเลยสักหยดท่อไอเสียไม่ได้ปล่อยควันเลยนะครับแต่วันไหนได้วิ่งไกลขึ้นหรือว่าหาสถานีชาร์จไม่ได้เรายังไปได้แบบอุ่นใจอยู่เพราะว่าปั๊มน้ำมันก็หาที่ไหนก็ได้ก็มีให้เติมอยู่ตลอดนั่นเองนะครับเพิ่มเติมไปอีกหนึ่งตัวเลือกนะครับสำหรับรถยนต์รุ่นที่คาดการณ์ว่าจะเป็น REEV รุ่นแรกที่จะเข้ามาขายในตลาดบ้านเราเนี่ยตอนนี้เนี่ยน่าจะเป็น Deepal S ศูนย์ ห้า นะครับ เอส ศูนย์ ห้า ครับเป็น เอส ยู วี ไซส์เล็กลงมากว่า Deepal S ศูนย์ เจ็ด ที่ขายดีมากๆในปีที่แล้วนะครับในปีที่ผ่านมาเราก็เห็นว่าเราขับรถออกนอกบ้านแล้วก็เจอ Deepal เอส ยู วี ที่บางคันก็เป็นสีสันสดใสนะครับสวยงามมากมายนี้เนี่ยนะครับตัวนี้จะเป็นตัวที่ไซส์เล็กกว่า เอส ศูนย์ เจ็ด ลงมานะครับก็คือเป็น เอส ศูนย์ ห้า น่าจะเปิดตัวในงานมอเตอร์โชว์ในช่วงปลายเดือนมีนาคมนี้นะครับ เข้าใจว่านี้จะเป็นรถ REEV รุ่นแรกที่จะขายในบ้านเรานะครับ และหลังจากนี้เนี่ยน่าจะมีรถ REEV อีกหลายรุ่นเหมือนกันที่ตามเข้ามาทำตลาดในบ้านเราเพิ่มเติม เป็นตัวเลือกให้กับคนที่ก่อนหน้านี้รู้สึกว่ายังไม่พร้อมไป EV เนี่ยคันนี้ถ้าเกิดฟังแล้วตอบโจทย์ก็น่าจะเป็นอีกหนึ่งตัวเลือกที่ดีสำหรับคุณได้ครับ ผมอุ spin9 ครับ แล้วเราพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ